การประกอบเนี่ยนะครับ เห็นไหมว่าปลายเชือกมันจะอยู่ด้านในนะครับ เราจะมัดขึ้นด้านบนนะครับ เราจะเอามา ล้อมแบบนี้นะครับ การมัดเนี่ยเราจะมัดด้านบนนะครับ มัดด้านบนแบบนี้นะ นี่นะครับ มันจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ จับให้มันดีๆนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง การมัดตรงนี้นะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ ในการประกอบนะ มัดให้มันอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มัดนะครับ การมัดก็เหมือนเรามัดทั่วไปนะครับ มัดทั่วไปเลยนะ จับให้ดีนะครับ แล้วก็มัด นี้นะครับ เรามัดถุงแกงนั่นแหละนะครับ มัดเชือกนั่นแหละนะ มัดหนึ่งรอบ นะครับ ฝั่งละหนึ่งรอบก่อนนะ ปึ๊บ นะครับหนึ่งรอบแล้วทีนี้เราก็มัดรอบที่สองนะครับ มัดแค่พอพยุงก่อนนะ อย่าเพิ่งดึงแน่นนะครับ เรามามัดรอบที่สองกัน อย่าเพิ่งดึงแน่นนะครับ มัดแบบนี้ก่อน แค่พอพยุงก่อนนะ ปึ๊บ นะครับ แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็จัดให้มันสวยงาม เราก็จะจัดให้มันสวยงามนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะ ตรงกลางเขี้ยวนะครับ สังเกตดูนะ ให้มันอยู่ประมาณตรงกลางเขี้ยวนะครับ รอยมัดนะ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้มันเหลือปลายไว้นะครับ เมื่อเราจัดโอเคแล้วนะครับ ให้เรามัดเลยนะครับ มีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะครับ ดึงแบบนี้เลยนะครับ มีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะครับ มัดแน่นๆเลย ไม่ต้องกลัวเขี้ยวหักนะครับ เพราะเขี้ยวนี่แข็งแรงมาก นะครับ แบบนี้นะ มีแรงเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะ หักตัวนี้เข้ามา แบบนี้นะครับ หักเข้ามาแบบนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเย็บด้วยเข็มนะครับ เราจะใช้เข็มในการเย็บนะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมของกันเลยนะครับ ผมจะตัดเชือกนะครับ ที่จะเย็บเนี่ยนะครับ มาสักประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ประมาณ1.50 เมตรนะ อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าตัดให้มันเหลือนะครับ ไม่ได้ตัดให้มันพอดีนะ ตัดให้มันเหลือนะครับ ผมจะตัดมา 1.50 เมตรนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะสอดเข้ากับตัวรูเข็มนะครับ แบบนี้ นะครับ เราก็จะนำมาเย็บ นะครับเราก็จะนำมาเย็บกับ ตรงนี้นะครับสังเกตดูรอยมัดนะครับผมจะแทงเข็มเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงรอยมัดเนี่ยผมจะแทงเข็มเข้าไปตรงนี้นะ สังเกตดูนะครับผมจะแทงเข็มเข้ามาตรงนี้นะครับตรงรอยมัดนะครับ ก็จะแทงเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ แทงเข็มแล้วก็ดึงนะครับ ดึงมา ปลายเชือกเนี่ยนะครับให้เราเหลือไว้ประมาณนี้นะครับ ให้เราเหลือไว้สักประมาณ5 เซนนะครับ สังเกตดูมันอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับการแทงเข็มสังเกตดูนะครับมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีเป็นล็อกของใครของมันอยู่นะ ผมจะแทงข้ามรูนึงนะครับ สมมติว่าผมแทงเข้ามาตรงรอยมัดเนี่ยนะครับ สังเกตดูมันจะมีล็อกของมันอยู่ ผมจะข้ามรูนี้แล้วก็มาแทงรูนี้นะครับ แทงแบบนี้นะครับเข็มนะครับจะต้องอยู่บนเชือกนะครับ ตรงนี้เราจะใช้มือกดไว้นะครับไม่ต้องกดแน่นมากนะแค่กดแค่พอพยุงนะครับ แล้วก็ดึงเข็มแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ดึงแค่พอประมาณอย่าไปดึงแน่นนะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็นับมา1 2นะครับเราจะมาแทงรูที่2แบบนี้นะ แล้วก็นับนะครับ1 2ให้ใจเย็นนะครับ แบบนี้นะครับค่อยๆแทง นะครับ แล้วเราก็นับ1 2นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แทงแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดึง การแทงก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นแนวคดเคี้ยวนะครับเคี้ยวนะไม่ได้เป็นแนวตรงเหมือนตะกรุดนะครับ แล้วก็แทงแบบนี้นะครับอย่าไปดึงแน่นนะครับดึงแค่พอตึงๆมือนะ แล้วก็1 2นะครับ แบบนี้นะก็แทง เชือกลอดใต้แบบนี้นะครับ เราก็จะแทงแบบนี้นะครับไปจนมันรอบเลย นะครับ เนี่ยนะครับ เราจะแทงแบบนี้ไปจนมันรอบนะครับ อย่าเพิ่งไปดึงแน่นมากนะครับ ดึงแค่พอตึงๆมือนะ ให้เว้นระยะห่างนะครับ ของไอ้ข้อที่เราถักเนี่ย ไป1ข้อนะครับ ให้ข้ามไป1ข้อนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ เมื่อเราแทงมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะมาแทงเข้าตรงนี้ทีนี้ นะครับ เชือกตัวนี้นะครับ ปลายเชือกตัวนี้ที่ผมบอกว่าเหลือไว้ยาวๆหน่อยเนี่ย ครับ ประมาณ5 เซนเนี่ยเราเอาไว้ดึงนะครับ เราจะแทงเข็มเข้าตรงรูนี้ แทงเข้าไปนะครับ เชือกตัวนี้จะต้องอยู่ด้านล่างเข็มตลอด แล้วเราก็ดึงนะครับ ส่วนตัวนี้เราดึงมาแล้วตรงนี้เราก็จะดึงมาประมาณนี้นะครับ แค่พอประคองไว้ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ นะครับ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็แทงตามรูนี้ไปเลยนะครับ ตามช่องไฟของมันนะ แทงไปแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ดึงเบาๆนะครับ อย่าไปดึงแรงนะ เราก็จะแทงแบบนี้ไปให้มันปิดตัวนี้เลยนะครับ ก็จะแทงให้ดูนะครับ ไปเรื่อยๆนะ เราจะฝึกกันแบบช้าๆนะครับ เราจะไม่รีบร้อนนะ งานสอนเนี่ยนะครับ ผมจะเน้นความช้าความละเอียดนะครับ สิ่งไหนนะครับที่ผมอธิบายไม่ถูกต้องนะครับ หรือว่า อธิบายข้ามขั้นตอนไปนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ วิธีดึงเชือกเนี่ยครับทำมือเบาๆนะครับ เราแทงแบบนี้นะเนี่ย ดึงเบาๆแบบนี้นะครับ อย่าไปดึงแรงห้ามใช้แรงเยอะนะครับ ให้ทำเบาๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันไม่แน่นนะครับ มันจะแน่นเองอัตโนมัติของมันนะครับ งานเข็มเนี่ยมันจะแน่นเองอัตโนมัติของมันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะ เราจะแทงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะปิดตัวนี้เลยนะ นะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ มันก็จะไล่ปิดมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วก็แทงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนไอ้รูเนี่ยนะครับ ช่องไฟเนี่ยมันจะถี่เข้าเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเล็กเข้าเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราก็แทงแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ เนี่ยนะครับ เวลาดึงเชือกอย่าไปดึงแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะแน่นเองนะครับ อัตโนมัติเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเขี้ยวจะหลุดด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้มันยังไม่จบนะครับ มันยังมีอีกเยอะนะครับ เราจะไปกันแบบช้าๆนะครับ เน้นให้คนทำเป็นนะครับ ไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับ ใครที่เข้ามาฝึกทำตามจะต้องทำได้นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะแทงไป ตามรูของมันเรื่อยๆนะครับ มันจะมีช่องไฟของมันอยู่ นะครับ เราก็จะแทงไปเรื่อยๆ มันจะปิดรูแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวนะครับ เราก็จะแทงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงพอดีไปแทงโดน รูอื่นนะครับ นะครับเราก็จะแทงไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะเดี๋ยวมันก็จะปิดรูเองอัตโนมัติของมันนะครับ แบบนี้เห็นไหมมันปิดแล้วนะครับ มันปิดรูแล้วนะครับแล้วก็จะ แทงปิดให้มัน สนิทเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือมันปิดสนิทแล้วนะครับ มันปิดรูสนิทแล้วนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ เห็นไหม อันนี้คือเราถักหุ้มปลายไว้ก่อนนะครับ